ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันไปเป็นเพื่อนทาง Facebook กับพี่เข็มตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราแทบจะไม่เคยคุยกันเลย รู้แค่ว่าเขาเป็นพี่เข็มของเพื่อนๆ และระหว่างที่กำลังสงสัยอยู่นั้น มาม่าก็ถามขึ้นมาพอดีว่าอายุจะ30แล้ว เมื่อไหร่จะแต่งงานสักที ฉันก็เลยตอบส่งๆไปว่า ถ้าคนดีๆอย่างพี่เข็มมาจีบนะ เธอแต่งเลย จริงๆแล้วฉันได้ยินชื่อพี่เข็มมาตั้งแต่ตอนอยู่ป.5 แล้วล่ะ เราเรียนพิเศษที่เดียวกัน แล้วอาจารย์ก็มักจะชมพี่เข็มให้พวกเราฟังอยู่เสมอ พอขึ้นม.ปลาย เราก็ได้กลับมาเรียนที่เดียวกัน ตึกเดียวกัน แต่คนละห้อง ก็คงจะเคยเดินผ่านกันมาบ้างแล้วล่ะ หลังจากนั้นพอเข้ามหาวิทยาลัย ไม่น่าเชื่อว่าเราก็ยังเลือกคณะเดียวกันอีก แต่คนละภาค ฉันอุตสาหการ เขาโยธา
สั้นครับ ปกติข้างหนึ่งมันจะเป็น
ไม่ทำไมมึงพูดมาแต่กูไม่เห็นเป็นเครื่องหมาย integrate เลยวะ
ได้ดิฟไอ้ได้นี่ไงได้ระยะ
มันได้ตรงๆนี้ไง
กำแพงมันนี่ไง เพราะอย่างนี้ไม่มีแผนมันจะเป็นเส้นตรง1,800แล้วยาว
บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ฉันเลือกใช้ชื่อพี่เข็มตอบคำถามมาม่าฉันไปก็ได้
ผมเป็นคนที่จำชื่อคนไม่ค่อยได้ แต่ส่วนใหญ่จะจำหน้าได้ ซึ่งแพรวก็เป็นหนึ่งในนั้น
เพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ที่เราใช้อยู่เป็น Express ซึ่ง Express เราก็ใช้กัน
เธอดูเปลี่ยนไปจากตอนเรียนนิดหน่อย รู้แค่ว่าหลังจากจบโทที่เมลเบิร์น เธอก็กลับมาดูแลกิจการของครอบครัว ส่วนผมกับเพื่อนเปิดบริษัทเขียนโปรแกรมเพื่อวางระบบ
ว่า business เธอเนี่ย ว่าเหมาะกับ ERP ที่เหมือนกับว่ารวมข้อมูลไปที่จุดเดียว เฮ้ยพี่เข็มกาแฟแก้วหนึ่ง
อืม
ฝากชงหน่อยมึงชงเทพมาก
อืม
แล้วเรื่องแพลวเป็นไงบ้างวะ
อืม
กูหมายถึงไอ้งานของแพลวเป็นไงบ้าง
อ๋อ ว่า scope งานมัน กว้างเลยอืม
โอเคงั้นเดี๋ยวมึงคุยกับแพลวต่อแล้วนะ
โอเค
จริงๆแล้วไม่ใช่ว่างานของเธอที่มีปัญหาหรอก แต่ช่วงนั้นงานที่บริษัทผมยุ่งมาก และผมก็ไม่อยากที่จะรับปากเธอและทำงานให้เธอไม่สำเร็จ สุดท้ายก็ไม่มีความสัมพันธ์แบบผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเกิดขึ้น กลายมาเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน ซึ่งควรจะเป็นมาตั้งนานแล้วแทน หลังจากนั้นเราก็ได้คุยกันบ่อยขึ้น แน่นอนว่าทั้งหมดเป็นเรื่องงาน โดยที่ผมก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผมกับเธอพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ได้ จนกระทั่ง
อ้าวเข็ม ไม่คิดว่าเข็มจะมานะคะเนี่ย
ครับ พอดีพวกเพื่อนๆโยธาชวนมาครับก็เลย
อ๋อ มากันเยอะเนาะ
เออก็เยอะเหมือนกัน แล้วแพลวมากับใครอะครับ
อ๋อพอดีแพลขับรถมาให้ป๊าป๊าเขานัดกับเพื่อนๆรุ่นเขาเหมือนกันรุ่นนั้นก็มากันเยอะเหมือนกันน่าจะเยอะกว่ารุ่นเรา
อ๋อ อ๋อแพลววิศวะ
ใช่รุ่น10 วส15
อ๋อ อ๋อ โอเค
แล้วเข็มเป็นไงบ้างคะช่วงนี้งานยุ่งปะ
ก็สบายดีครับเอองานยุ่งนิดหน่อย
สบายสบายชิวๆอยู่แล้วพี่เข็มใช่ปะ <laughs> ระวังนะมัวแต่ทำงานเดี๋ยวไม่มีเวลาเที่ยวไม่มีเวลาใช้เงิน
เออก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่รู้ไปเที่ยวกับใครครับเออก็เลยทำงานดีกว่า
<laughs>
แล้วเรื่องงานระบบเป็นไงบ้าง
ERP เหรอ
ใช่
อืมสุดท้ายก็ยังไม่ได้ซื้ออะค่ะ
อ้าว แล้วที่แนะนำไปอ่ะ
อืมก็เอออย่างที่ไปบอกแพลรอโรงงานใหม่เสร็จก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยลงทุนทีเดียวดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะลงทุนซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอจริงๆแล้วว่า ขยายทีละเฟสแล้วก็ซื้อได้เลยนะทำไมไม่ซื้อเลยอ่ะ
คือแพลกลัวว่าเดี๋ยวแบบคือถ้าอย่างเรื่องฮาร์ดแวร์เรื่องอะไรพวกเนี้ยตัวเคาน์เตอร์ตัวเซ็นเซอร์ที่ติดกับเครื่องจักรอะไรเงี้ยถ้ากรณีเดี๋ยวเครื่องจักรยังไงมันต้องย้ายไปที่นู่นอยู่แล้วแล้วการ flow ของไลน์เผื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยค่ะรอทุกอย่างให้มัน settle ก่อนแล้วลงทุนโปรแกรมทีเดียวน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ย
เราว่าซอฟต์แวร์ก็ซื้อได้เลยนะแล้วก็ฮาร์ดแวร์ค่อยๆขยาย คิดอย่างนี้ไม่ถูกนะ
อืม โอเคใจเย็นอย่าเพิ่งดุโอเคได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแพลลองดูของแพลเองแล้วกัน ไปแหละ
จากนั้นผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้ รู้แต่ว่าผมทำตามอารมณ์ตัวเองมากเกินไป โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นคืออะไร ที่แย่กว่านั้น คือแพรวหันมาเห็นผมด้วยนี่สิ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมผมต้องกลัวว่าแพรวจะเห็นผมในสภาพนี้ด้วยล่ะ หรือเพราะผมกลัวว่าเธอจะเห็นผมเมา แต่ผมว่าผมไม่เมานะ แค่อาจจะมีระดับแอลกอฮอล์สูง พอที่จะทำอะไรสักอย่างตามสิ่งที่อยู่ลึกลงไปภายในหัวใจตัวเอง
ฉันว่าเขาเมาแล้วล่ะ แน่นอนว่าฉันก็ง่วงเต็มทีแล้วด้วย ผิดอัน จริงๆแล้วฉันตั้งใจจะส่งตัวนี้ต่างหากล่ะ ดูหน้ามันดิ เขาจะคิดว่าฉันคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ย แล้วจริงๆฉันคิดอะไรกับพี่เขมหรือเปล่าน่ะหรอ คิดว่าไม่นะ และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ฉันกับพี่เขมได้คุยกันมากขึ้นไปอีก แน่นอนว่าแทบจะไม่หลงเหลือเรื่องงานเลยแม้แต่น้อย
Lots of people take it for a game. Once you get it, never wanna quit. Once you've had it, you're in an awful fix. Some people, they don't understand. They think loving is money in the hand. But your loving cannot be Arrange. Love is
รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นว่าฉันกำลังคุยกับพี่เขมไปแล้ว นี่ถ้าหม่าม้ารู้ ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย แถมเพื่อนฉันแต่ละคนที่รู้จักพี่เขมก็เหมือนจะเชียร์พี่เขมกันทั้งนั้น
เฮ้ยจริงดิ โอ้ยโคตรบังเอิญเลยรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนยังกลับมาจากเมลเบิร์นใหม่ๆจำได้ไหมที่ยังบอกว่าจะแนะนำหนุ่มให้แพรรู้จักอ่ะ
อืม อ๋อเออเออ
คนนั้นคือเขมชาติ
จริงเหรอ
เออ โคตรร้ายเลยนี่ ทำเป็นเงียบๆไว้ใจไม่ได้
แต่ก็ยังมีบางคนที่คิดว่าเราไม่เหมาะกันอยู่บ้างนะ
ไม่น่าเชื่อคนอย่างพี่เข็มมาจีบคนอย่างแกอะ พี่เข็มไปคิดอะไรอยู่วะ
ทำไม ดีขนาดนั้นเลย
เอ้า งั้นเพื่อนในรุ่นเขาจะเรียกว่าพี่เข็มเหรอ
เดี๋ยว
แกไม่ไหวแล้วอ่ะเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนนะ
ไม่เป็น
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยขอร้องขอร้อง
ไม่เป็นไม่เอา
ไปเถอะ ไปนอนไป
นึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมายืนอยู่ตรงหน้าผู้ชายที่ชื่อเขมชาติ ซึ่งเคยได้ยินชื่อมาตั้งแต่เด็ก แล้วฉันมีปัญหาอะไรน่ะหรอ
Oh, won't you
ก็ไม่มีอะไรมาก แค่พี่เข็มเป็นคนรักครอบครัว
mine?
ก็คงเป็นคนน่ารัก
Tell me you love me, baby, all of the time.
ละมั้ง
Stay just a little bit longer. Please, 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 tell me that you're going to.
แล้วก็แค่เป็นคนดีมีน้ำใจ
The promoter don't mind. Paco Perez Brian don't mind.
เป็นสุภาพบุรุษ เป็นนักกีฬารักบี้ เป็นอะไรอีกสารพัด
One more.
แถมยังเรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ตามด้วยจบโทไฟแนนซ์ที่สวิส และไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เขาจะไม่รีรอเลยถ้าฉันต้องการความช่วยเหลือ
Oh, stay. Come on, come on, come on, stay. Come on, come on,
เดี๋ยวนะ
stay.
ไม่ใช่ว่าฉันรู้สึกดีกับพี่เข็มไปแล้วเหรอเนี่ย
แกรู้ใช่ป่าวว่าสองคนนี้เขาคุยกันอยู่
อืมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ย
แกคิดว่าไงอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าไงแค่อยากรู้ว่าไปคิดกันตอนไหน
กระทันหันดีเนาะ
กระทันหันดีเนาะ